สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ 3D ของพี่แบงค์
เอาครับ3D ครับโซโล่ฮะเอาโล่ไปเลยครับน้องแบงค์ครับ 3D ครับ โซโล่ไปเลยครับมีอะไรให้แบงค์มาให้หมดครับพี่น้อง
นี่ครับผม พี่แบงค์นะ เป็นลำ 3D ที่สวยที่สุด ใหญ่มากๆครับลำนี้ ไปแล้วครับเพื่อน โอ้โหนิ่งมาก
ครับดีครับวันนี้
มาชมการบินของพี่แบงค์ครับผมลำ 3D ครับ
มาถึงก็ใส่กันเลยทีเดียวครับ
นี่ครับผมนี่ FC พี่แบงค์มาตั้งนานแล้ววันนี้
นี่ฮะ ไปกันต่อ นี่ฮะ
ได้มาเล่นด้วยกันที่สนามบินอยุธยา
เปิดครับ
โอ้โห
ไปเลยครับพี่น้อง ไปเลยครับ
ของจริงครับวันนี้ เป็นไง โอ้โห
ไม่เอากลับบ้านไปเลย เอาแบงค์มาดูน้องแบงค์ครับมันเปิดครับ เอามันเปิดเลยไม่เอา ทุ่งนานะ เอาดูน้องแบงค์มันเปิดครับ กำลังสุดครับวิ่งครับ
โอ้โห
เอาให้อยู่ฮะ เอาให้อยู่ครับนี่ฮะ เอาให้ใกล้ๆหางครับหาง
ของจริงเขาเล่นกันแบบนี้นะครับผม
นี่ครับมันอยู่ทุ่งนาหน่อย โชะโชะ นี่ครับ
ของแท้ของแท้
ก่อนจะมาวงการเนี่ย 3D นี่
โอ้โห
ยาวนานนะครับ
250 รอบ
สุดยอดนะครับ
<laughs>
3D ต้องยกให้เขานะครับคนจัดงานน้องแบงค์นี่จัดงานทุกปีนะครับปีของ
พีเอ็มน่าซื้องี้เล่นมั้งนะ <laughs> โอ้โห
ทุกปีน้องแบงค์จะเป็นหัวเรือใหญ่นะครับจัดงาน 3D นะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะฝึกฝน แน่นอนครับสุดยอด
โอ้โหมันนิ่งมากเลย
ก็อย่างนี้ครับเอา โชว์หน้าโชว์ตัวหน่อยแล้ว เอา กำลังขึ้นเหมือนมวยครับพี่น้อง กำลังเครื่องเหลือเฟือครับ นี่ฮะเอาอยู่ครับเครื่องครับเหมือนดังลูกแมวนะครับ
วันนี้ก็มืออาชีพออสไม่มีงานทำ
เครื่องเหมือนดังลูกแมวครับพี่น้องนะครับ
ออสไม่มีงานทำมืออาชีพ
นี่ฮะคุมบังเหียนได้ดีมากครับ
ถ้าเป็นคนอื่นนะวิ่งเลยเนี่ย
นี่ฮะเอามา ใช่ระวังครับระวังครับ ข้าก็ตกใจเลยครับพี่น้อง ครับ นี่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 โชว์เนื้อโชว์ตัวหน่อยเอาใส่โค้งเข้ามาเร็วเอา ทุกคนอย่ามาทางนี้นะ
โอ้โห
ไหนใกล้แล้วก็ไปโดนอีกสองต่อไว้เตะไทย
สุด สุดมากเล่นอย่างนี้ดีกว่า
ปีครับดาว
พี่เอาพี่เอ็มก็เล่นไม่ใช่เหรอใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หายเหลือเกินนะครับทำไมทั้งยิ่งขยองครับ นี่ฮะโรงแรมใจนะครับพี่น้อง เอาไว้ มีอะไรก็ใส่ให้หมดครับคนเยอะวันนี้ครับนี่ฮะ อ๋อนี่ครับ โอ้โหนี่3 ตีครับน้องแบงค์ครับ โอกาสโชว์ครับวันนี้คนเยอะนะครับ
อือหือ
อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ ก็จะใกล้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ดีมากนะไม่มีสลึงสะอื้นเลยนะครับ เครื่องดีมากเลยน้องแบงค์เอาอีตัวมาครับ อีตัวสไลด์มาครับสไลด์ระวังหัวครับระวังหัวนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ อีตัวสไลด์ขึ้นครับ นี่ฮะ
อะไรครับเนี่ย
ร้ายจริงครับนี่ โอ้โหหลายโลครับนี่ครับ หลายโลแล้วต่อคอมโบเลยครับ ออกจากต่อคอมโบเลยครับ ต่อคอมโบเลยครับตีลังกาตลบโอ้โหนี่
อือหือ
โอ้โหนี่ฮะ เหลือเกินครับ เหลือเกินจริงๆครับ แน่นอนครับ ดูน้ำมันด้วยนะครับหลายนาทีแล้วครับพี่น้องนะครับ สวยๆครับนี่ฮะ ลอยหน้าลอยตาครับแม่ท้องฟ้าที่สวยครับ ท้องฟ้าที่สวยครับผาเดียวที่สวยครับ
โอ้โห
มานี่มานี่ มันต้องอย่างนี้ครับ โอ้โหนี่คุณบังเหียนได้ดีครับ สุดยอดจริงๆครับ เอาไปแล้วนี่ครับ ไปไกลแล้ว โอ้กำลังเครื่องเหลือเฟือครับพี่น้อง กำลังเรื่องเหลือเฟือครับ มาที่นี่ครับ สุดยอด
โอ้โห
เอาให้อยู่ครับ
ใกล้ๆเลยครับ
โอ้เครื่องยนต์ดีมากครับพี่น้องไม่สะดุดเลยนะครับ ไม่สะดุดนะครับไม่สะดุด โอ้ขยับด้วยครับหาทางออกครับ ต้องย้อนตรงนี้ครับ ครับ เอาครับ landing ครับ นี่ฮะสมควรแก่เวลาครับพี่น้อง น้องแบงค์ครับ3D ครับ สมควรเวลาครับเอาขอเสียงตบมือให้พี่แบงค์หน่อยครับและน้องแบงค์หน่อยนะครับ
ยอด
ถล่มใจครับนี่ฮะ
สุดยอดเลยพี่
สุดยอดครับ นี่ครับอันดับต้นๆของเมืองไทยครับ สุดยอด งาน3D แล้วจัดทุกปีครับ อยากไปดูงาน3D ก็ ประชาสัมพันธ์
สวัสดีพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ใหม่ฮะ
เครื่องบินไม่มีนะครับอาทิตย์ละลำนี่เพราะบ้านผมไม่มีนะ
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีเอาเข้าบ้านไม่ได้เลยเด็ดขาดนะ
<laughs> พี่ไม่มี Shopee ครับผมอ่ะ
เออไม่มีไม่มีไม่ได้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  บอกเมียลำละ3,000เมียไปขาย2,500นี่เจ๊งเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวรอชมครับเดี๋ยวรอชมครับพี่ชาย
สวัสดีด้วยครับสวัสดีครับ